เรือนขนมปังขิงกุฏิสงฆ์วัดสวนพลู สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมคลิปนี้ Boo Planet จะพาไปพบกับวัด ที่มีเสน่ห์อยู่กลางกรุงเทพนี่เองนะครับ ชื่อวัดสวนพลู ไม่ได้อยู่ที่ถนนสวนพลูนะครับ อยู่ที่บางรัก ถนนเจริญกรุง สี่สิบสองทับหนึ่ง ก็คือซอยเดียวกับซอยโรงแรมแชงกรีล่าโรงแรมห้าดาวนะครับ ซึ่งมีกุฏิสงฆ์ ซึ่งเป็น เรือนขนมปังขิง สวยงามมาก ก่อนอื่นเรามาดูที่ พระอุโบสถนะครับ โบสถ์ของวัดสวนพลูเนี่ย คือวัดจะมีขนาดเล็กนะครับ และอาจจะเคยเห็นรูปแบบนี้นะครับ ที่ถ่ายออกไปเห็นด้านหลังก็จะเป็นตึก State Tower ที่มีโรงแรมเลอบัวนะครับ ก็มันก็จะดูตัดกันระหว่างวัดไทยกับตึก ที่เป็นอาคารสมัยใหม่ ถือว่าเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองเลยนะครับ มองไปด้านไหนก็จะมีแต่ตึกสูงนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปแบบแนวสมมาตรนะฮะ ก็ลองไปถ่ายรูปกัน ลวดลายของโบสถ์เนี่ยนะฮะ มีปูนปั้นซึ่งสวยงามนะครับ คล้ายๆกับ เลียนแบบศิลปะแบบ ช่างเพชรบุรี นะครับ ที่จะมีปูนปั้นอลังการเลยทีเดียวนะครับ นี่ผมอยู่ด้านบนแล้วก็ถ่าย ลงมานะครับ จะเห็นว่าวัดเนี่ยมีขนาด เล็กนะครับ มีพระอุโบสถด้านขวาก็จะมีศาลาการประเรียน แล้วก็กุฏิสงฆ์ แล้วด้านซ้ายก็จะมีวิหารพระพุทธไสยญาตินะครับ ซุ้มหน้าต่างทรงมงกุฎ นะครับ ถือว่าเป็นวัดใหม่ที่ก่อสร้างได้งดงามทีเดียวนะครับ ไม่ได้หวังเวอร์ใช้วิทยาการเทคโนโลยีสมัยใหม่มากเกินไปนะฮะ ลวดลายต่างๆ จะเห็นว่า ค่อนข้างจะ ละเอียดยิบเลยทีเดียวนะครับ พระประธานในโบสถ์เนี่ยก็เป็นปางมารวิชัยนะครับ อยู่บนฐานบุษบกห้าชั้นสูงทีเดียว แล้วก็ผนังเนี่ย ก็ไม่มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แต่ว่าเป็นลายไม้แกะสลักสวยงามทีเดียวเหมาะสมกับขนาดของ โบสถ์ที่นี่นะครับ เราจะไปดูหมู่กุฏิสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม ขนมปังขิง victorian กอธิกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีพระพุทธรูปปางถวายเนตรนะครับ เป็นอาคารสองชั้น หลังคาสีม่วงนะครับ ที่หน้าบันเนี่ยมีเสาสรนัยนะครับ แล้วก็อาคารเนี่ยสี แดงเลือดหมูตัดด้วยสีขาว ถ้าใครเคยมาที่นี่สักสิบปีก่อนจะเป็นสี เหลืองครีมมัสตาร์ดตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็มีการทาสีใหม่ หมู่กุฏิสงฆ์ที่วัดสวนพลูนี่นะครับ ได้รับรางวัล อนุรักษ์ดีเด่น มรดกสถาปัตยกรรมในประเทศไทยจากสมาคมสถาปนิกสยามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ แต่ก่อนจะมีเยอะกว่านี้นะครับ มี แปด หลัง ตอนนี้ก็เหลือ สาม หลังนะครับ ที่เขาอนุรักษ์เอาไว้ ที่เหลือก็รื้อทำเป็นอาคารอย่างอื่นไปแล้วนะครับ ไปดูใกล้ๆฝาไม้ตีซ้อนเกตนะฮะ จะเป็นฝาไม้แบบไม้เชอร่าอย่างนั้นนะฮะ ฟุตเทจของคลิปนี้นะฮะ ผมไปถ่ายมาสองครั้ง อาจจะมีที่มืดๆหน่อยนะครับ พอเข้าไปเป็นเวลาเย็นนะฮะ วัดจะปิดแล้ว ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์บทความที่ผมเคยเขียนลงเอาไว้นะครับ เผื่อใครสนใจเข้าไปอ่านดูได้นะครับ หรือถ้าใครชอบอาคารคลาสสิกนะฮะ ประเภทอย่างนี้นะฮะ ขนมปังขิง Gingerbread Mansion นะครับ จะมาถ่ายรูปก็มาได้สะดวกมากนะครับ จะมารถไฟฟ้าก็ได้นะครับ บี ที เอส สาขาสะพานตากสินนะครับ แต่ที่นี่ก็เป็นวัดนะครับ ถ้าจะมาถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องอยู่ในความสำรวมด้วยนะครับ ส่วนอาคารหลังอื่นก็มีศาลาการประเรียนนะครับ แล้วก็ศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ซึ่งคนมากราบไหว้กันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของชุมชนชาวจีนมาก่อนนะครับ วัดนี้ก็มีประวัติตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ สมัยก่อนเรียกว่าวัดคลองล้อมเนี่ยนะครับ เห็นพวกเสาระเบียงหัวเสาเนี่ยก็จะมีแบบคล้ายๆกังไสของจีนนะครับ ลวดลายนะครับ ศาลาการประเรียนนะครับ จะเห็นว่ามีการทาสีเหลืองที่พื้นนะฮะ มันจะเป็นการเล่นสีด้วยนะครับ ก็ข้างๆก็จะมีศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เป็นศาลเล็กๆอยู่กลางสระน้ำนะครับ จะมีหน้าต่างขนาดเล็กนะครับ ขออภัยอาจจะมืดๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ด้านหน้านะครับ จะเห็นพระโพธิสัตว์หรือเจ้าแม่กวนอิม เป็นอาคารขนาดเล็กนะครับ ต้องจุดธูปบูชาที่ด้านนอก แล้วเดี๋ยวจะไปดูวิหารซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นวิหารพระนอนหรือพระพุทธไสยญาตินะครับ เช่นกันนะครับ ก็จะมีขนาดไม่ใหญ่นะครับ และด้านในก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะฮะ เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ สำหรับการนำชมวัดสวนพลู ซึ่งเป็นวัดขนาดเล็ก ซึ่งมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างทีเดียวนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกับ Boo Planet ได้ใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ